สวัสดีครับมาอยู่กับน้องตั๊กกี้คลิปครับ คลิปนี้พามาเบิ่งการใส่อุ้มครับ พออุ้มลงจากรถนะครับ สาสิถอยรถ เสียบเขาเลยครับ เฮ็ดเนียนครับสร้างนี่เฮ็ดแบบเนียนเลย บ่จักสีบ่จัก ความสวยงามครับแบบดีเลย เอาหลอกยกลงจากรถแล้วก็ถอยรถเสียบเลยครับบาดนี้ รถแล่นเองเลย โอ้โอ้ยคนขับก็แล่นเลย รถแล่นเอง
บ่อยู่
นี่นี่แล้วกูไปกูไปถอยเท่เขาไว้ลงมาลงมากินน้ำรถแล่นหนี รถแล่นหนีว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าว่ากับติ๊กน้ำน้ำเดี๋ยวแล่นลงรถใกล้อยู่เหี่ยวว่าไร อ้าวถอยเขาแล้วครับถอยเขาแล้ว ต้องระวังเป็นพิเศษครับ พอตอนนั้นเบาทางนึงครับนักทางนึงเดียวบ่ก็จะไปครับ เตะเลยครับฝีมือประสบการณ์ครับ ประสบการณ์สามสี่ปีครับ โอ้เขาพอดีครับเขาพอดีเลยครับ เฮ็ดสามคนครับทีมงานสร้างนี่ครับเฮ็ดสามคนครับบ่ใส่คนงานหลายครับ ทีมงานเพิ่นมีสองชุดครับมือละสองถังครับ ถึงเป็นของมือสองก็เฮ็ดสวยงามครับยิ่งไส้พ่นไส้ออก พ่นสี พ่นสีใส่เฮ็ดเนียนครับเฮ็ดเนียน ปิครับปิปิเลย ฝีมือครับฝีมือ ขาจับตรงรุ่นเลยครับขาจับมาเนี่ย ว่าได้แปลงร้ายครับ
นับขึ้นไปแล้วว่า
แก้แก้สายไม่ออก
แก้ใส่เรียบเลย
ตรง ตรงล่างก็พอดีเลยครับตรงล่าง นี่ปั๊มเพิ่มเข้ามาอีกตัวนึงครับเป็นปั๊ม เป็นปั๊มเอียงแล้วครับ เป็นมันปั๊มมันเพิ่มมาว่าเป็นปั๊มเอียงครับสร้าง
แท้ก่อนครับ
มีปั๊มเอียงครับเพิ่มมาเนี่ย
ปั๊มแยกยกว่าวครับ
อ๋อ
ปั๊มโอนว่าวยกกระบอกครับยกตอนยกตอตรงต่อ
โอ้ยกข้อป่ะครับบ่บ่ใส่แบบแนวกดมาครับบ้านะ
นี่ครับ
มันมันบ่ได้เป็นแนวกดมาครับ
บอลใส่ตัวเดียวกันครับนี่ยกกระบอก
โอ้ใส่ใส่ตัวนี้ซับเอา
ครับนี่ มายืมน้ำมันของแนวโน้มครับ
โอ้บ่ครับ
ขอยืมจากเล่าโนม
เวลาสิยกกระบอกก็ซับทางไว้ทางนี้ ก็ยกกระบอกกันมากสิก็ยกนี่คือเรา
อ๋อครับ ยกกระบอกตัวตัวนี้เป็นตัวหมุนบ่ครับหรือตัวไหนโอ้นี่ตัวหมุนด้วยนี่เนาะ
วิ่งครับ
ตัวนี้เป็นตัวสวิงนะครับเนาะ
ตัวนั้นตัดไฟไว้เพื่อเด็กน้อยไปกดเด่น
โอ้ตัวนี้เป็นตัวยกข้อ นี่ครับใส่ว่าว ตัดน้ำมันครับ เอาของตัวนี้เป็นเอาตัวนี้เป็นยกกระบอกครับตัวนี้ ยกกระบอกคือกระบอกลงตัวนี้สวิงซ้ายสวิงขวาครับ นี่คันอ่าวนะครับคันอ่าว ตัดไฟออกครับ เป๊ะเลยครับติด ออกมาแล้วพอดีเป๊ะเลยครับ คันนี้เพิ่นเป็นเกียวดันครับเกียวดัน เกียวดันมาจากสุพรรณเลยครับคันนี้ เลดทั้งลูกครับ เพิ่นมีรถอุ้มก็เลยเฮ็ดเป็นอุ้มทั้งสองครับ หรือคันหนึ่งคันหนึ่งกระสอบคันหนึ่งอุ้มนี่ ขี้คร้านหาคนตรงครับ เอาเบิ่งหม่องของสายพานครับของมาซื้อเลยครับ
ใส่รถที่
โอ้นี่ต้องเอาโมเลอีกตัวหนึงมาใส่นี่ครับ
ใส่ที่เรา
ให้โมเลอีกตัวหนึงมาคล้องตัวนี้ครับ เดเปียงแต่ตัวนี่บ่ครับแต่ตัวดากมันเนาะครับ
นะครับ
เดเปียงแต่ตัวดากมันเนาะครับ
แม่นครับ
ม้วนน่ะมันตรงกันหมดมั้งครับ
ก็ใส่ตัวเดียวกันเมื่อทำตัวนี้ว่าคันของเดียวมันสิบ่มีตัวนี้เขาจะมีแผ่นกลับลง
โอ้
มันเป็นรถอุ้มของเดือนเขานะเขาสิไม่มีบ่มีลูกพ่วง
ครับ ครับ
เอาอีใส่ได้ง่ายแต่ตัวเขามาดัดแปลงใส่เอาบ่อยากเอาตัวนี้หรอก ถ้าเพิ่นอยากใส่กระสอบคือเก่าอะบ่ได้เอาลูกพ่วงมาใส่
ก็ถอดออกรถมาครับ ถอดออกใส่รถดิ
ครับ มันมันบ่ได้ดัดแปลงลงใส่หูเขาเฮ็ดได้เบิด
มันมีหูตรงรุ่นเนาะครับ
แม่น อ้าวติดติดบ่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็ครับเดี๋ยวมาพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่มารับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวพอกันคลิปใหม่ครับ